ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะได้ออกมาไลฟ์สดทั้งน้ำตานะคะ บอกว่า ปลดตัวเองฟ้าผ่าถอนตัวขอยุติบทบาทจากการเป็นผู้บริหารแสงทองฟินแลนด์ค่ะ นี่คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะได้ออกมาไลฟ์สดทั้งน้ำตานะคะ เกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่แพรวพราวแสงทองได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะ ออกมาชี้แจงในมุมของแพรวพราวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วล่าสุดค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ออกมาไลฟ์สดมั่งนะคะ ต่อกันเลยค่ะพี่น้องคะหลังจากที่แม่แพรวนะคะ ได้ออกมาชี้แจง ในมุมของแม่แพรวว่าเหตุผล ที่เรื่องเล่ามันเป็นประเด็นมันเป็นดราม่าอยู่ตอนนี้มันเป็นแบบใด แม่แพรวก็ได้ออกมาชี้แจงในส่วนมุมมองของแม่แพรวเองนะคะ แต่บ่จบแค่นั้นค่ะพี่น้อง หลังจากที่แพรวพราวแสงทองได้เคลื่อนไหวได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้น ต่อมาอีกไม่ถึงชั่วโมง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะได้ออกมาไลฟ์สด แล้วกะบอกว่าปลดตัวเองออกจาก ผู้บริหารแสงทองฟินแลนด์ปลดตัวเองแบบฟ้าผ่า ปลดตัวเองบ่มีผู้ใดได้ไล่ออกบ่มีผู้ใดปลดแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ปลดตัวเองออกจากบทบาทการเป็นผู้บริหารค่ะ แล้วก็ไลฟ์สดค่ะพี่น้องมาฟังมุมมองของ
คนที่มีปัญหาเรื่องสมองเหมือนกันแต่ว่าวันหนึ่งฉันไม่มีที่พึ่งทางใจบางทีฉันก็ต้องเนี่ยข้าพเจ้าวันนี้ที่ดูบารุนขอถอนตัวออกจากแสงทองฟินแลนด์นะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพราะเขาก็ไม่เคยมีความคิดที่อยากจะได้เขาอยู่แล้วดูจากเขาอะไรสุดเขาก็พูดแล้วเพราะแล้ววันนี้ขอยุติบทบาททุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับแสงทองฟินแลนด์นะครับ แต่ว่า ผลงานเรายังสร้างเหมือนเดิมโตเกียวมิวสิกเราเจอกันเหมือนเดิมศิลปินผลงานซิงเกิลของเรายังพบกันเหมือนเดิมที่เพจโตเกียวมิวสิกนะครับและผลงานของเราจะมีอะไรต่อไปเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งว่ายังไงแต่วันนี้ขอสรุปข่าวว่าขอยุติการเป็นผู้บริหาร วงแสงทองฟินแลนด์ต้องกราบขอโทษขออภัยทีมงานแสงทองฟินแลนด์ด้วยที่ เป็นแบบนี้นะครับก็ไม่อยากให้แบบนี้อยากใช้คำว่าทิ้งดีกว่าใช้คำว่าถอนตัวเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีผม เขาคงบริหารงานกันได้ คิดว่าเพราะผมก็คงไม่มีประโยชน์และสำคัญอะไรขนาดนั้น วันนี้ขอ ยุติบทบาทเป็นทางการนะครับวันนี้คือขอถอยออกจากวงแสงทองฟินแลนด์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวงอีกต่อไป แต่ก็ยังคงดูแลโตเกียวมิวสิกเหมือนเดิม เมื่อนี้ออกมาเดี๋ยวมาแฉมาอย่างไรแต่ว่ามันระเบิดคนเรามันสะสมฉันก็เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องสมองเหมือนกันแต่ว่าวันหนึ่งฉันไม่มีที่พึ่งทางใจบางทีฉันก็ต้องเนี่ยข้าพเจ้าวันนี้ที่ดูบารุนขอถอนตัวออกจากแสงทองฟินแลนด์ณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพราะเขาก็ไม่เคยมีความคิดที่อยากจะได้เขาอยู่แล้วดูจากเขาอะไรส่วนเขาก็พูดแล้วเพราะแล้ววันนี้ขอยุติบทบาททุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับแสงทองฟินแลนด์นะครับ แต่ว่า ผลงานเรายังสร้างเหมือนเดิมโตเกียวมิวสิกเราเจอกันเหมือนเดิมศิลปินผลงานซิงเกิลของเรายังพบกันเหมือนเดิมที่เพจโตเกียวมิวสิกนะครับและผลงานของเราจะมีอะไรต่อไปเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งว่ายังไงแต่วันนี้ขอสรุปข่าวว่า ขอยุติการเป็นผู้บริหาร วงแสงทองฟินแลนด์ต้องกราบขอโทษขออภัยทีมงานแสงทองฟินแลนด์ด้วยที่ เป็นแบบนี้นะครับก็ไม่อยากให้แบบนี้อยากใช้คำว่าทิ้งดีกว่าใช้คำว่าถอนตัวเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีผม เขาคงบริหารงานกันได้ คิดว่าเพราะผมก็คงไม่มีประโยชน์และสำคัญอะไรขนาดนั้น วันนี้ขอ ยุติบทบาทเป็นทางการนะครับวันนี้คือขอถอยออกจากวงแสงทองฟินแลนด์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
นี่คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะได้ออกมาขอถอนตัวเองออกจาก การเป็นบอสบิ๊กหรือว่าเป็นผู้บริหารแสงทองฟินแลนด์ค่ะพี่น้องคะ ใจหายค่ะพี่น้องหลังจากที่ได้ยิน
ข้องกับวงอีกต่อไป
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาไลฟ์สดแบบนี้นะคะก็บ่อยากให้มันเกิดขึ้นพี่น้อง อันใดที่พ่อปานีประนอมกันได้แต่ว่าเฮานะคะซึ่งเป็น FC ซึ่งบ่รู้ตื้นลึกหนาบางนำเพิ่นเนาะค่ะก็อยากให้เพิ่นประนีประนอมกันอยากให้หันหน้าเข้าหากันอยากให้คุยกัน แต่ จังใดก็แล้วแต่เรื่องนี้สิจบได้จังใดก็คือต้องแล้วแต่สองคนเพิ่นสิเจรจาหรือสองคน เท่านั้นค่ะที่สิสามารถเว้ากันได้แล้วก็ตกลงกันได้ ทำเพื่อลูกเพื่อเต้าได้นะคะหวังว่าเหตุการณ์นี้นะคะ คงสิ บ่อยากให้จบแบบนี้อ่ะพี่น้อง ไม่อยากให้จบแบบนี้เลยใจหายมากเรารักทั้งสองคนนะคะพี่น้องรักทั้งแพรวพราวรักทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ยิ่งเห็นคลิปเก่าๆที่สองคนเพิ่นร่วมสร้างร่วมแปลงกันมายิ่งทำให้เฮาใจหายค่ะพี่น้อง จังใดพ่อเว้าพ่อคุยพ่อเจรจากันพ่อหันหน้าเข้าหากันได้ก็อยากให้สองคนหันหน้าเข้าหากันพูดคุยกันในสิ่งที่ พ่อสิให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยกันไปค่ะคนเฮาบ่มีผู้ใดที่สิดี 100% หรอกค่ะมีผิดมั่งถูกมั่ง นะคะจังใดเฮาก็ได้ ร่วม ผลงานนำกันมาแล้วนะคะพี่น้อง ร่วมสร้างร่วมแปลงมันมาแล้ว ก็อยากให้ทั้งสองคนนะคะ คอยเว้าคอยจากัน แล้วเหตุผลของแม่แพรวนะคะ ซึ่งเฮาก็ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้วก็คือ อึ้งไปคือกันค่ะ เหตุผลของแพรวพราวก็อีกแบบหนึ่ง เหตุผลของบอสบิ๊กก็อีกแบบหนึ่ง ก็เหมือนคือสองกำสองฝ่ายคือสิบ่เข้าใจกันนี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วที่สำคัญคอมเมนต์ต่างๆ ค่ะ คอมเมนต์คืออยากให้สองคนอยู่นำกันเพื่อลูกเพื่อเต้า อยู่นำกัน บริหารแสงทองฟินแลนด์ไปนำกัน บริหารสิ่งที่ได้ก่อได้สร้างกันมานะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ เรื่องแบบนี้ เรื่องปัญหาครอบครัวนะคะ บ่ได้ว่าตั้งแต่ศิลปินดารา หรือว่าคนเฮาเจ้าข่อย เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น แต่ว่าสิ่งที่อดทน สิ่งที่ทุกคนต้องพยายาม ก็คือลูกค่ะ ลูกคือหัวใจของพ่อกับแม่นะคะ บ่อยากให้อิหยังที่ทำให้ลูกได้รับความกระทบกระทั่งนะคะ พี่น้องคะ นี่ล่ะค่ะ ก็อยากออกมานะคะ เป็นสื่อกลางให้แสงทองฟินแลนด์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็แพรวพราวแสงทองนะคะ อยากให้สองคนหันหน้าเข้าหากัน เว้าคุยกัน คิดฮอดถึงลูกเป็นหลักนะคะ บ่ได้ออกมาหรือว่าก้าวก่ายเรื่องในครอบครัวอิหยังเลยค่ะ แต่ว่าเป็นความหวังดี ความประสงค์ดีจาก FC แฟนคลับผู้หนึ่งที่เป็นแฟนคลับ FC ของแสงทองฟินแลนด์มา เคยติดตาม เคยได้รับการดูแลจากแสงทองฟินแลนด์มา บ่เคยห่างนะคะ สำหรับแสงทองฟินแลนด์คืออยู่ในใจของยายมาตลอด ฮักทั้งสองคน อยากให้สองคนเจรจาพูดคุยกัน ตกลงกันนะคะ นี่แหละค่ะ อย่างน้อยเลยก็ให้คิดถึงนาริตะกับโตเกียวนะคะ ค่ะ สุดท้ายก็อยากให้สองคนหันหน้าเข้าหากัน ตกลงกัน พูดคุยกัน จบให้สวยกว่านี้ค่ะ สำหรับแสงทองฟินแลนด์นะคะ ขอให้ผ่านอุปสรรคดราม่านี้ไปให้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ